สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอยงโพสต์ห่วงเด็กใส่แมสกระทบพัฒนาการ เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิดต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ สำหรับศาสตราจารย์นายแพทย์ Yong Poovorawan หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อย่างล่าสุดหมอยงก็ออกมาโพสต์เป็นห่วงเด็กๆที่ต้องใส่แมสหวั่นกระทบต่อพัฒนาการโดยมีการระบุว่าโควิด-19 วัคซีนการใส่หน้ากากอนามัยกับพัฒนาการของเด็ก Yong Poovorawan 18 พฤศจิกายน 64 ในภาวะปกติใหม่หรือ New Normal หรือภาวะปกติต่อไปหรือ Next Normal การใส่หน้ากากอนามัยเป็นผลดีในการป้องกันการแพร่กระจายของโรคในระบบทางเดินหายใจ ไม่ใช่เฉพาะโควิด-19 เท่านั้น แม้กระทั่งวัณโรคที่เป็นปัญหาในประเทศไทย ในขณะเดียวกันในช่วงเด็กกำลังพัฒนา สิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะเด็กเล็ก จะต้องมีการเรียนรู้ทางด้านภาษา โดยเฉพาะการพูดและการฟัง ในการพูดถ้ามีหน้ากากอนามัยก็อาจจะทำให้การพูดลำบากกว่าปกติ การสะกดเสียงต่างๆ และในการฟังการเรียนรู้ จะมีทั้งภาษาพูดและภาษาท่าทาง หรือ verbal และ non verbal ในภาษาท่าทางการฟังเสียงพูดเด็กจะสังเกตริมฝีปากสีหน้า และจะมีการเข้าใจความหมายที่พูดได้เพิ่มขึ้น การใส่หน้ากากอนามัยก็อาจจะมีผลในการปิดกั้นพัฒนาการด้านการเรียนรู้ทางด้านภาษา โดยเฉพาะภาษาพูดและภาษาท่าทางของเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็ก โดยทั่วไปเด็กต่ำกว่า 2 ปีก็ไม่ควรใส่หน้ากากอนามัย รวมทั้งเด็กเล็กที่อยู่ในบ้าน สิ่งที่สำคัญเราอยากให้โรคนี้สงบอย่างรวดเร็ว และชีวิตที่จะได้กลับคืนสู่ปกติ ถึงแม้ว่าจะมีภาวะปกติต่อไปหรือ next normal บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีความจำเป็นทางด้านพัฒนาการของเด็ก ถ้าเราอยากให้โรคโควิด-19 สงบ หรือมีผู้ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ หรือมีอาการน้อยและมียารักษา ทุกคนควรจะได้รับวัคซีนให้เกิดภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจะช่วยลดความรุนแรงของโรค และต่อไปถึงแม้ว่าจะมีการติดเชื้อก็จะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย เชื้อจะไปกระตุ้นภูมิต้านทานของเราให้เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเราก็จะอยู่กับโรคโควิด-19 เหมือนโรคทางเดินหายใจอื่นๆ จึงอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้รับวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มก่อน และในที่สุดทุกคนก็จะต้องได้รับการกระตุ้นเข็มที่ 3 เพื่อให้ภูมิคงอยู่และอยู่นาน ต่อไปชีวิตต่างๆ ก็จะค่อยๆ กลับคืนสู่ภาวะปกติ แฮชแท็กหมอยง อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังกันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ